แค้นมาก เพิ่นว่าไม่แง่หกก็ยืมได้ยืมดี ไม่แง่หกก็ยืมได้ยืมดี ปะทำไมแง่หียืมกันก็บ่ได้จังสี่ก็ว่าสอยค่ะ คุณพี่เสือไล่ว่าเฮ้ยแนวนั้นเขาบ่ยืมกันดอกเขามีแต่หลอยเอาแล้ว <laughs> ไอ้อย่าขอซื้อๆเด้อไอ้ซ้าย ยู เอส เอ อย่าขอซื้อๆเด้อ กับบ่าวหมอลำผู้ชายกับผู้สาวหน้าเวที ช่วงนี้ว่างๆกับซบตากันไปพังๆกันแล้วกันนะจ๊ะ ก็ว่าเงินอยู่ดอกนู้บ่ได้ว่ากลไฟสายได้หลาย อ้าวแป้งแซงแก้มไอ้แป้งแซงขอบพาคุณผู้แต่งขอบพาคุณผู้แต่งให้ฉันเกิดเป็นหญิง ดีใจหลายจริงๆได้เป็นผู้ประเสริฐหากว่าฉันได้เกิดมาเป็นโมคนชายแต่สิเสียใจหลายตายสาสิดีกวง บ่ได้ว่าเขาสัวแต่เสียเปรียบคนหญิง ฉันนี่ดีจริงๆให้ชายหมุนหูเหี่ยวอ่อนซ้อน เด
ซ่อนบักหมุนแน่นอน
มลำผู้ชายว่าเป็นแต่มีแห้งว่าซั่น โอละนอ โนละนอน เอ้ย ป้าป๋าผู้ใส่ชุดทหารขันยันเขิกก่อนใส่แค่เลอเด้อป๋าเด้อ ไอ้ไส้ ผู้รูปรอๆเนี่ยเพิ่นว่า สิ่งเลยสิ่งเลย แต่ว่าอีพอที่ยังว่าบอกว่าลำใส่แค้นจังหน่อยนะ ที่เสียมาหามาสุยหลายผู้สาวเสือสีฟ้าแหงแนมอยู่เพิ่นสิว่ามักกันนี่ลีล่ะ ถือโอกาสแต่อยู่ทั้งหานไม่หมอหานี่ เริ่มไหมมันก็บ่ยากดอกอีพ่อ เอื่อยเฮานางหนาอึกดึงเลยว่ะเนี่ย เศร้ามีแหงจะข้าวเอื่อย กินโคกนั่นผสมแน่จะสิกินโคกได้ดอกหลายมันนานเมา คันเราบ่มีก็ไปเอาโหลดร้านใดก็เอา ลงซื้อมาล่ำผู้ใส่ไว้ยังมือเสาแล้วสิไปเคลียร์เองแล้วดอก แม่นว่าบัดนี้ฟังเด้อเจ้าอีพอดอกลาตีฟังเด้อเจ้าอีพอดอกลาตีใจแม่นเจ้าลำดีลำกาลำเก่งใจแม่นเจ้าลำเล็งปานน้ำลมไฟสมนั่นล่ะสมก็เป็นผู้ใส่เออกวงสำออกพี่หมอลำได้ยินแต่เขาบอกเขาสาเขาลือไปทางใดคนถืออ่างน้ำมาโขบโขบ โขบโขบผู้สาวจนกังโกบน้ำบึงน้ำแยงทั้งลำเจ้าก็แข็งทางลูกเจ้าก็รอแน่ใช่เอ้ยเหตุจังไรคุณพ่อเจ้าภาพสัตว์โอ้ยขอยยันบัวคอยลมใส่ซีเมนต์ อุ้ยว่ามันชุดพลาตั้งแต่เว้นบ่ขั้นถอดอยู่บ่พ่อ อุ้ยคือบ่กลับเมื่อบ้านหอดเฮือนหอดซ่านอาบน้ำเปลี่ยนกางเกงขาสั้นมาแบบสบายสบายไปหยังพ่อ
พ่อจ๋าบ่ต้องพ่อแน่ไหน
พ่อจ๋าพ่อ เที่ยงเที่ยงเด้อพ่อเด้อ คือสิมาชุดพลาตะเว้นพุ่นเลย ส่องส่องคนคือสิเป็นครูด้วยเนาะ อุ้ย หมอลำกับผัวครู แต่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าหมอลำกับครูเอากันบ่ได้เพราะว่าอาชีพมันสวนกัน ยามมื้อเช้าครูไปสอนโรงเรียนกลับมาเฮือนยามค่ำเมียไผหนีไปลำ เป็นจังซี่อยู่เบิดปีบ่เลยเลยบ่เลยบ่ เลยบ่ได้กินน้ำเป๊ปซี่นำกันจักเทื่อ
อย่าไปซ่าเราถอดเราเป็นคู่ ให้เราฟ้อนจ้า
สมนั่นล่ะสมก็เป็นผู้ใส่เออเครื่องสำออกพี่หมอลำได้ยินแต่เขาบอกเขาสาเขาลือไปทางใดคนถืออ่างน้ำว่าขบขบ ขบขบผู้สาวจระกังโกบน้ำเบิ้งน้ำแยงทั้งลำเจ้าก็แข็งทางลูกเจ้าก็รอแน่ใช่เอ้ยเหตุจังไหนคุณพ่อเจ้าภาพสะทางแม่เอ้ยแม่สิให้คือให้หาคมได้มาแก่บอกนั่นล่ะบอกให้นางหูแน่นางอายันนางกลัวขั้นนั่นล่ะขั้นที่เอาเป็นผัวเราพอมีเมียแล้วขั้นสิคองกะสนอโกแขวเล่าเล่นกะโปพยันเล่าโง่มาสู่เธอไม่ขั้นสิถามกะสนอสิไลมุดน้อยมุดหน้าพี่หมอลำคอยพัดยันเจ้าข้าปันคุยข้าคาขั้นสิลำกะสนอก่อนสาจ้าถีบจ้าทำคอยพะรู้ตนหำของเราต้องแรง ต้องแรงของเราต้องแรง ต้องแรงของเราต้องแรงจากสิให้นางแข่งกับเราทั้งใดจะแม่นอุกหัวใจมาพอหมอกันเราทั้งบักทั้งหันปานด้ามผ้าขอหรือนี่บ่แนวผ้าเจ้าเก่งผ้าเจ้าบุกเจ้าเล่งกังคำกลางคืนผ้านั่นล่ะผ้าเจ้าบุกเจ้าบืนหาของไตซา จนนั่นละจนว่าเป็นขี้กากน้ำก้นน้ำเอวขันให้โจดลังแถวซาเด้อขันแมนมันสิต่ำก็สนอต่อแกนคอยคิดสงสารอายเอออายเมื่อนี้มาลำงานกองบุญคุณพอสิมีอย่างนอมาสู่มาสิงลำสะเพงบ่หรือว่าแกโจทย์ปฐมมาสมโอดหรือว่าสนน้ำขันสิทำทำบ่อนคอยได้ขันสิไล่ไล่บ่อนคอยเห็นเอาให้สมกับเป็นหมอหรือหมอสายเอ้ยอายคอยเป็นและยิ่งเป็นยาเพศอ่อนนอนหงายเจ้านั่นล่ะเจ้านั่นเป็นผู้สร้างอีได้เรียนได้บวชมีนั่นล่ะมีอีหยังก็หวดไปโหลดเด้อคุณบาปหรือบุญคุณหรือว่าโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์สัวให้หรือดีก็เว้าไปสาตีไผเคยเปิดเบิง เปิดเบิงไอ้เคยเปิดเบิง เปิดเบิงไอ้เคยเปิดเบิงให้กายปล่อยเวิงเวิงไปโหลดเด้อหำเบาพูดล่ำขอละว่าบ่ยากว่าแต่ไผมีปากมีกาบมีก่อนมีอาจจะสอนละมีแค้นมาเป่าอย่าเว้าความเก่าเท่านั้นเป็นพอคนเลยคนละหัวมดละมึงกึ่งคนเลยคนละหัวมดมึงกึ่งเอ็นกะแข็งพึ่งพึ่งเป็นตันไอ้ผ้าโลแน่เบิงของโตมันละเป็นตานอำถึงยามคำรวมคู่เขียงหมอนถึงยามคำรวมคู่เขียงหมอนเด็กมาแล้วก็นอนอาเหตุยังบ่ฮูนอนน้ำสู่ดีก็อยู่น้ำเมียข้าเล่นสู่สีเมียแพงแห่งหักอายเอ้ยอายให้คิดเบิ่งคักๆละมนุษย์คนเฮาหลดบ่มีบ่อนเอามีแต่แนวเหม็นเอาแนวของกินกะสนอแต่เก่าเหม็นสางมันตีของกินดียาวแพงข้าไว้อยู่หันไกลพงผ้าอาศัยยากินแห้งแข็งใจกันเด้อพ่อปู่เฮามีเฮือนอยู่ดีกว่าเฮือนเขาอยู่เฮือนเฮาดีกว่าเฮือนเอินโมเพิ่นมีเงินหมื่นเต็มไทยละทงอายเอ้ยอายบ่ทอเงินเฮาพงบาทเดียวไว้ใส่แพงข้าไว้หลายบาทตึงกันหน่อยก็มีฮอดซ้ำฮอดแสนฮอดล้านอยู่น้ำบ้านดีกว่าไปไทยบาทถ้าเฮานี่ไก่เฮือนซ่านพ่อแม่มีนั่นล่ะมีแต่ผู้อยากแงอยากหยอกอยากตำไข่แต่ไปหาลำคืนเดียวแล้วตาวขั้นเห็นพวกกาสนอผู้บ่าวที่เขาสนใจแม่เอ้ยแม่กะติดต่อเอาไปเป็นเคยอีแม่ให้เขาแทงเขาแย่ข้าละใดขาดองบ่นั่นล่ะบ่มีเงินอย่าสิคงว่าจะได้ต่อคนคนเฮานี่มีดีมีสัวก็มีไปทั่วพื้นแผ่นปฐพีถือผู้ดีนี่สนอกะดีฟังความพ่อแม่กะเลี้ยงเพิ่นน้ำแน่ต่อผลแทนคุณขั้นนั้นล่ะขันจิตใจการุณอย่าดื้ออย่าหดถือศาสนาพุทธละบวกไฟไทยเฮาพุทธองค์นี่สนอของเอาเพิ่นตัดไว้แล้วให้รักษานี่เสด็จดวงแก้วรัตนาทั้งสามจมูกเต้นใส่กามตัณหาราคาสวดมนต์ไหว้พระยามค่ำยามนอนพุทธองค์เพิ่นสอนละศีลธรรมบ่ขาดแม่เอ้ยแม่เฮาบ่ได้ประมาทศีลหาประการให้สอนลูกสอนหลานลาผู้ใหญ่ไม่เท่าคุณได้คุณอย่าสิมัวแต่เดาอีเต่าหลังฝนคนดอกคนมันบ่แม่นของหยอกคนดอกคนมันบ่แม่นของหยอกสวน้ำสิออกสวิสวอยคันดอกบ่ถอยมันสิเหลือแต่ห่างคนเฮานี่ก็สนอบ่ต่างจิตใจบึกบุญใส่ตำเขาเอาฟืนอะหยังเอาพอก้อยก้อย ก้อยก้อยบัดถ้าเห็นนี่เสด้อสาวน้อยอีเต่าสาวจีเฮ็ดตาแดงปันพี่อีเกินละเป็นตาหนายตาหนายเกินเป็นตาหนายตาหนายเกินเป็นตาหนายเห็นบันท้ายนี่สนอไปลายหน้าอกตุนตุนเบิ่งบ่เสียงเพิ่นสุดแล้วขึ้นหน้าปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งขึ้นหน้าปึ้งปึ้งแต่งอยู่ดอกนี่สนอมือหนึ่งกับหน้าสองแถวเดี๋ยวปึงจอยปันแมวเอาจอยโปเอาแข่งจ้าให้หน้าผุนสนอไปแต่งพุ่นตัวหัวใจแต่งเอาไปบ่เป็นตาสแตกให้อยากแดกกะแดกได้แต่หุ่นเดียวความเดียวดันตันหาเลยอยากปากว่าไว้ใจเจ้าบ่นำกำของตื่นบืนลายอกแตกแตกอิ่มแล้วเอ็นส่วงไรกันเหลือแต่ว่าสีจันบักบันเต็มแหงเอ็นแล้วแข็งก็สนอเขาเดียวเหี่ยวปันผักต้มค้อมเขาแล้วก็มีเอ็นเอาจิตอกบอกให้เดาก็บ่เดาเอ็นเจ้าบ่แข็งเสียหอดแบ่งกำหน้าอีกสองแถวขอบล้อเสือว่าแอหอของแล้วอันนั้นเก่งบัดเขายอมนี่สนอให้เล่งพอดนอนดูเตเซ่หน่อยพอถือเขาเตลมลงปังงาง ปางงางอลมลงปางงางเท่าบันอ่างตั้งเท่าบันไหวเท่าทั้งบ้านละเท่าอยากได้เมียน้อยเท่าบ้านข่อยพระอยากได้เมียสาวเท่าทั้งบ้านป้าอาโหอยากเข้าแต่วัด แต่วัดอยากเข้าแต่วัดพอเล่าเห็นแจ้งชัดในเรื่องสังขารนี้จากพวกบ้านละตัดความโลภมาไผก็อยากหูอยู่เพราะไผเป็นน้ำบากหัวใจอีมาลองงองงสองหิมโตนเห็นโดนพญาเท่าบ้านบากพัดขายหอดเงินหั่งไปแต่งเสาคำนางบ้านดอนพระชาติแม่เอ้ยแม่แล้วบอกขั้นได้ฟาดแต่หัวใจไว้เราก็เลยล้มตาให้จากของใหญ่เท่าบ้านไผ่ธรรมะธรรมโมเท่าบ้านโตพาโลเอาดีบ่ได้เห็นหางลีสาวน้อยเจ้าจีเฮ็ดตาแดงปานพีตอดออกตอดเข้า ตอดออกเอ้ยตอดออกตอดเข้าบาดถ้าเขาไอ้เดาลองเบิ่งกำลังหอกแทงหนังอ่อนอยู่เอกแหลกหอกแทงหนังอ่อนอยู่เอกแหลกบ่เป็นตาสแตกเอ็นเจ้าบ่แข็งเบิดแห้งแล้วแนวเอ็นบ่จีตีเอาให้แพ้ไว้ยอมแพ้แลนี้ยอมแพ้แลนเอง
ผู้สาวสำหน่อยหมวกแดง
ทั้งหน้าเวทีเนี่ยบ่ ผู้สาวสำหน่อยหมวกแดงอ๋อนี่บ่ เอาขึ้นหลายใจแต่มากผู้ใดกันเนี่ย
บ่แม่นมักเราเต้น
อ๋อ ซอยซอย พุทธเอาเพิ่นบอกว่าคันจะเบิ่งผู้ชายให้จะเบิ่งนี่โป คุณศรีจันทร์
ครับ
ยกนี่โปให้ผู้สาวเบิ่งแหน่เป็นตะคือตออยู่บ่นี่โปเจ้า
พ่อบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
โปมือเด้อไอ้ซ้ายเด้อว่าเป็นโปตีนเด้อ ปาด นี่โปหมอหาเนี่ยมาใหญ่มายาวกระโดด เฮ้ยโกรธพ่อโกรธแม่นี่โปตัวนี้ โอ้ยสังเกตดีๆนะผู้สาวเด้ออันพ้นผู้เธอเนี่ยบ่ได้ยาวแต่นี่โปเด้ นี่สี่ก็ยาวคือกัน คันที่เบิ่งผู้ชายจะเบิ่งนี่โป นิ้วโคโลละทั้งใหญ่ทั้งยาว บื้อ มองนี่เรามองขึ้นน้ำก็ได้ไปล่ำก็ไผกับกันหัวแต่คุณสีจันทร์
แล้วจะขึ้นต่ออยู่บ่
คันที่เบิ่งผู้ชายจะเบิ่งนี่โป นิ้วโคโลละทั้งใหญ่ทั้งยาว คันที่เบิ่งผู้สาวให้จะเบิ่งหน้าผาก นั่นหน่อยเตโตเด้อว่าจะเล่าพ่อในเด้อหน้าผากมันในงมสองมือเพิ่นเด้อเอื้อยเด้อ
อันนี้แห้งครูอยู่นี่
คันที่เบิ่งผู้สาวให้จะเบิ่งหน้าผากเบิ่งคักๆแล้วก็เฝ้าบอกลูกบอกหลานว่าหน้าผากมาตรฐานต้องขึ้นหน้าผากอีมันเบาหน้าผากอย่างนี้ละเจ้าเอาดีแท้ๆนะเจ้า หน้าผากใหญ่สำใดของก็ใหญ่สำดังหน้าผากแบบนี้บ่แม่นหน้าผากหลอกลวงประชาชนบ่แม่นหน้าผากขี่ตัวแบบเฉลิมพลว่าเสือคอยโลดพี่ลูกแม่นี่หีตนสู่คนก็แล้วกันนะ ส่งส่งหน้าผากมาล่ำผู้ยิ่งกับเอื่อยเสือลายเอื่อยเขาคือที่ซ้ำกันเนาะคุณศรีจันทร์เนาะ
ไก่เคียงไก่เคียง
ไก่เคียงว่าจันมาล่ำผู้ชายวะ <laughs> เดินก่อนจังหวะพี่หมอแกน บ่คันเอาหญ้าดอกยานเอื่อยเข้าใจขาด สังเกตหน้าผากเจ้าของในเด้อเพิ่นเด้อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่าของเขาเนี่ยมันแน่นอนล่ะล่ะ น้อยแต่โตได้วัชราพรเนี่ยอันนึงอันน้อยใหญ่คือสิตาย อีหลีเด้อเอ้ยอันนี้เว้าความซื่อ ใจใหญ่เอ้ยใจใหญ่คันว่าบ่เสือไปหอดเฮือนหอดซ่านหรอกคันไปหอดบ้านหอดซองคันบ่ฟ้าวบ่ฟังสิขาไก่ตีสู้กิน คันบ่ฟ้าวอีหลีสิให้นอนนำซะก่อนจังมาก็ได้อีหลีเด้อคุณจีจัน ไปเด้อ แม่นว่ามานี้ฟังเด้อเจ้าล่ะพี่น้องทั้งหลายฟังเด้อเจ้าล่ะพี่น้องทั้งหลายคนเท่านี้เกิดมาแล้วก็ตายห้ามทิ่มเข้าป่าคิดเบิ่งแล้วก็สนอค่อยว่ามันบ่มีความหมายมันละบ่มีลายจากกันจากอย่างมันละบ่ต่างกับหมูกับหมามันนั่นล่ะมันบ่มีราคาทอกบทอเขียดตายไปแล้วมีแต่เขาเสียดเขาย่านเขาสั่งมันบ่มีอีหยังเป็นหลักเป็นแหล่ง สังขารธรรมปรุงแต่งเกิดให้มีมามันเป็นอามวิจาเกิดไตไว้งวงไว้งวงไว้งวงองค์พระเจ้าพลลวงเข้าสู่นิพพานพลลาจากสงสารโลกเอาบ่ของพลลัดมองเด้อละแม่นเอ็นแจ้งแดงสั่งเบื่อนายสัตว์ทั้งหลายโลกนี้บ่มีมันกันสาง เหตุฉะนั้นเพิ่นจึงกล่าวคำสอนเพิ่นจึงว่าสัพเพสังสังขลาสุขาติ สัพเพสังสังขลาอนัตติ สัพเพสังสังขลาอนัตติ แปลว่าสังอันนี้บ่มีดีจากอย่างธรรมชาติเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยบ่เศร้าบ่บ่ข่อยเด้อละแม่นละเจ้าก็คือดังเดียวกันจักแม่นวันเด้อละแม่นขึ้นใดสิมิงมรณะเมียนวันละเวียนเด้อละแม่นมาไกลวันใดบ่หูคอมละองเอ่ยนั่นนะซ้อมดูเด้อเด้อแม่นหมู่เจ้า หมู่เจ้าจะเมาห่วงปวงอินกินแล้วเล่นเต้นมวนโหแซวบ่แม่แนวเด้อแม่นเด้อเอาให้เอาควรหวนบ้างข้าวหอนั้นมีแห้งแข็งคอให้ขอบุญเด้อแม่นสร้างไว้ สร้างไว้เป็นเขาหอเอาบัดถ้าเจ้าตายมาดับไปสิอาศัยเด้อแม่นผลบุญละทีคำน้ำส่วนส่วนหน้าหัวงัวควายเป็ดไก่เอาไปนำบ่ได้ บ่ได้อะไรทิมสูแนวตายไปแล้วเขาก็ว่าเป็นผีไปนั่นล่ะไปสะเด้อไปดีอย่าสิคืนมากลัวมากวนคือเก่าตายเป็นผีแล้วเจ้าให้ไปตอนหอมพี เด็กๆจังสีอาจารย์ดนตรีวันหน่อยทิ้งจักชุดเบิ่งเด้ หมอลำผู้ชายก็ว่าคือกัน เอาหานี้อันนี้เพิ่นว่าสั่งเด้อแม่นอันนี้แปรเปลี่ยนเวียนหมุนเป็นพระบุญกำเฮาเกิดมาภายใต้บ่อยากเจ็บอยากให้สังขารยอมแก่เกิดมาแล้วตั้งแต่ปฐมไว้วังหัน บางอันละใจนั่นมนลาย โอ้ยอายซ้าย น้องเรายิ้มลัดยิ้มนึกว่าอายจะถือมาเยินให้จิเดี๋ยวป้อนให้อาจารย์ดนตรีหลังเวทีสนอกคนเราถือมานั่งปอกลงตั้งหนา โอ้ยหัวใจมือแสกก่อยหักวางเลย เอาแต่หนามือแสกไปขายว่าถ้าใดมากก็กินน้ำกันบดวงขนาดเนาะอาจารย์เนาะ ผู้ชายและผู้หญิงไม่ว่า ผู้ชายและผู้หญิงไม่ว่านี่ละสังขารามันไม่แน่ไม่นอนหัวงอกฟันเฮานี่ก็ร้อนหัวงอกฟันเฮานี่ก็ร้อนเขาบ่ไม่แน่นอนละเกิดแก่เจ็บตายท่านทั้งหลายโปรดจำไว้บ้างมัจจุราชข้างๆมาถึงวัยชราใส่หูหรือว่าสายตา ใส่หูหรือว่าสายตามันเมิดมนนักหนาเราเกิดมาทุกวันดูตีนดูมือกระสันดูตีนดูมือกระสันเอาหนักๆถึงขั้นกันหลังคดหลังงอถือไม่เท่ายืนกุมซ้ำซอถือไม่เท่ายืนกุมซ้ำซอฟังพระเทศนั้นนอสังขารไม่เที่ยงตรงท่านทั้งหลายโปรดทำบุญใส่บาตรเราเกิดมาอย่าได้ขาดให้สร้างแต่ความดีอายุคนมันไม่ถึงพันปี อายุคนมันไม่ถึงพันปีให้สร้างแต่ความดีจะเป็นสุขแน่นอน ซอยซอย เพิ่นมานุ่งแต่แต่กับบินคำต้นตัน อันฟังลำเลืองสังขารเราบ่คืออยากฉี่จังสี่ก็ว่าสอยค่ะ สังขารแล้วของคนไม่แน่ สังขารแล้วของคนไม่แน่วันหนึ่งพันแปรความแก่ก็มาเยือน โรคภัยไม่สะทกสะเทือนโรคภัยไม่สะทกสะเทือนมันเปรียบเสมอละต้นไม้ใบตองบางทีก้านกิ่งยังหัก บางทีก้านกิ่งยังหักเพราะถูกลมหนักๆก็โค่นได้ทั้งลำแก่มามาจุระจะจำละพึ่งพระธรรมเกิดแล้วต้องตายเสียดายไม่อยากผู้พังแต่เนื้อหนังมันไม่ใช่ของเราไม่อยากปวดมันก็ปวดให้เรา มันอยากเจ็บมันก็เจ็บให้เราความแก่ความเฒ่ามันบ่เอาของมัน ผสมดีๆแล้วก็เขย่าเขย่าให้มันเข้ากันดีๆแหละจักเปกเด้ออ้ายใส่เด้อ วันขึ้นปีเดือนมันใหญ่ วันขึ้นปีเดือนมันใหญ่น้องทั้งหลายต้องเอาต้องแก่สังขารคนนี้มันหมดแอตายอิ่มเป็นเนนนนั่นละนานวลนวลนะ ละนานวลนวลนะ ห้างตาเจ้าปักเกินเทินมักสู่เพิ่นกับพ่อสิได้มักผัวเขากับพ่อสิได้ว่าสิลอยเอา ลอยเอา ลอยเอา อันความในใจขึ้นว่าสิลอยเอามือเจ้าของมาล่ำจนเพิ่นผัดเอาเมียเพิ่นมานำสำอายซ้ายวาสนาผู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะอายซ้าย อยากจับย่ำใดก็มาจับโดดมือให้จับจะบัดขึ้นอยู่ดอกไอ้บ่เป็นหยังจับมือซื่อๆมันบ่มีลูกหย่อนดอกเนาะอายซ้ายเนาะ ว่าสิไหลเอาก็บ่พอสิได้มันเจ็บเป็นไอ้ใจแพ้มันเจ็บไม่นี่ก็เจ็บน้องก็เจ็บน้อง เด้ออายซ้ายเด้อเด้อจักหน่อยหน่อยทิ้งจักขวดนะเด้ออายซ้าย ขอให้อาจารย์นักดนตรีดอกว่า ข้าเท่าก็สร้างไม่ลูกแล้วก็ตามขนาดงามๆคือผู้บ่าวสำหน่อยบ่ได้ออดได้ออยย่ำเข่าบ่นอนจังว่าสาววัชราพรอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนผู้เฒ่าเว้าความซื่อผู้ขามักผัวเขาค่ะผัวเขาแต่เฮาจองค่ะมีสิทธิ์แค่แอบมองขอแสดงตัวเป็นเจ้าของตอนเมียอายบ่อยู่คันเมียอายบ่หูทั้งน้องก็บ่เศร้า